สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดแบ่งนะครับ นกนะครับ นกพร้อมผึกเนาะ แล้วก็นกผึกแล้วนะครับ แล้วก็นกชำนะครับวันนี้ครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับ ตัวไหนเนาะ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ เริ่มตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกพร้อมผึกนะครับ อ่าเป็นหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับ มีหนุนคูนะครับ มีคารมนะครับ ตัวนี้ครับบางๆนะครับ อ่าเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ อายุได้แล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาผึกนะครับ ตัวแรกครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าชื่นชอบเนาะ อ่าก็ ตัวไหนนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้นะครับ ตัวนี้อ่าก็หนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เรียก ลากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวตนของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ พาอาจารย์ทุกท่านไปชม ตัวต่อไปนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งนะครับ เจ้ามหาชัยนะครับ นี่นะครับ เรียกอยู่นี่นะครับ ลงปีกนะครับ นี่นะครับ เจ้ามหาชัยนี่ก็เปิดแบ่งนะครับ อาจารย์ท่านใด กำลังมองหานก ไปเล่นนะครับ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้ทุกกรณีนะครับ ตัวนี้ครับ เล่นดีนะครับ เจ้ามหาชัยนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับ เสียงของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับ ส่วนส่วนส่วนมากก็จะสองกุกยาวๆนะครับ โอ้นะครับนกพร้อมฝึกตัวนู้นก็คูนะครับ ที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ เจ้ามหาชัยนกตัวหลักของผมเลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวตนลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งนกนะครับ นี่นะครับสองกุกนะครับเสียงขันโยนของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเอา อ่านะครับสองกุกนะครับ ส่วนมากจะสองกุกนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวตนลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับเจ้ามหาชัยนะครับ นกตัวหลักของผมเลยนะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ นี่นะครับสองกุกนะครับสองกุก ยาวๆนะครับ นานๆก็จะมีหนึ่งกุกนะครับ แกมนะครับ นี่เลยนะครับนิ่งๆเลยนะครับ นกผึกแล้วนะครับตัวนี้ครับ เล่นแล้วนะครับต้นไม้สายไฟเล่นได้หมดนะครับตัวนี้ครับ เข้าพเนียดแล้วนะครับนับไปถ้วนแล้วนะครับ นิ่งๆเลยนะครับเจ้ามหาชัยนะครับนี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่ผมจะลงแบ่งวันนี้เนาะ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้นะครับ เสียงก็ตามในคลิปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ตัวต่อไปนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ตัวนี้เป็นสามกุกห้อยนะครับตัวนี้ครับ ลุ้นคูอ่างนะครับแต่ผมจับแยกขึ้นกรงแล้วนะครับ จับแยกขึ้นได้ สามวันสี่วันแล้วนะครับตัวนี้ครับ จับแยกขึ้นวันแรกขันแล้วนะครับตัวนี้ครับ <laughs> นี่นะครับแต่ยังไม่คูนะครับยังลุ้นอยู่นะครับยังลุ้นคูอ่างเนาะ แต่สามกุกนะมีแล้วนะครับ ขึ้นแรกๆนี่ก็จะสองกุกนะครับ ก็ถ้าสองกุกก็สองกุกเป็นชุดไปเลยนะครับแล้วก็สามชุดสามกุกก็ชุดเป็นชุดไปเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับสามกุกแกมเนาะ เป็นนกเสียงเล็กนะครับตัวนี้ครับลุ้นคูอ่างนะครับ ตัวนี้ยังไม่แบ่งนะครับยังยังเก็บไว้ก่อนนะครับ ให้เขา ขึ้นก่อนเนาะมั่นใจก่อนว่าเป็นคูอ่างแล้วก็จะมาเบิ่งลงแบ่งอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปครับไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับอยู่นี่อีกสามตัวนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็อายุได้แล้วนะครับตัวนี้ครับ เป็นนกเจ้าพุทโธนะครับเรียกเจ้าพุทโธเนาะ มีคาลมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าเสียงเด็กนะครับนกพร้อมผึกนะครับอายุกงได้แล้วนะครับสองตัวนี้ได้แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยโหเด่นดีครับตัวนี้ครับเอาไปเอาไป แขวนข้างนอกนะครับอาบแดดนี่แป๊บเดียวขันนะครับตัวนี้ครับน่าจะฝึกง่ายนะครับ สองตัวนี้ยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับ แล้วก็อีกตัวตัวนี้ก็จะเป็นนกชำนะครับ นกชำเสียงกลางหนึ่งกุกนะครับตัวนี้ครับคาดว่าอ่างมีอ่างหนึ่งคำนะครับ ที่ได้ยินเนาะ ตัวนี้ครับน่าจะเป็นอ่างหลงนะครับไม่ใช่อ่างอาชีพนะครับตัวนี้ครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น สองกุกนะครับสองกุกห้อยนะครับตัวนี้ครับ เจ้าพุทโธนะครับ เรียกเจ้าพุทโธเลยนะครับตัวนี้ครับ เรียกลากๆเลยนะครับเสียงกลางนะครับตัวนี้ครับเสียงกลางเปิดๆนะครับ ขาลมนะครับตัวนี้ครับมีขาลมเรียกครูนะครับ เรียกครูหนุนครูนะครับตัวนี้ครับ ส่วนมากก็จะหนึ่งกุกนะครับตัวนี้ครับ สองกุกแกมนะครับตัวนี้ครับ <laughs> อาจารย์ท่านใดชื่นชอบตัวไหนนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ผมแบ่งหมดทุกตัวนะครับที่ผมลงที่ผมถ่ายเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมนก เจ้าเสียงเล็กนะครับ ตัวเด็ดเลยนะครับตัวนี้นะครับไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับเจ้าเสียงเล็กนะครับ ตัวสวยนะครับตัวหล่อเลยนะครับตัวนี้ครับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับนกพร้อมผึกนะครับ เก็บหางดีมากครับตัวนี้ครับหางไม่หักเลยนะครับ นี่นะครับอายุกงนี่ลายแล้วนะครับ เล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เอาออกไปอาบแดดนี่แป๊บเดียวครับขันนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็ผมแบ่งหมดทุกตัวนะครับเจ้ามหาชัยก็แบ่งนะครับ เจ้ามหาชัยนี้เป็นตัวหลักของผมเลยนะครับที่ผม ถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับโทรมาเลยนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กหนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กจวดๆเลยนะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่าน ไปชม นกชำนะครับ ตัวนี้อายุกงสี่เดือนนะครับ สี่เดือนนิดๆนะครับตัวนี้ครับ สังเกตที่ลายมิดคอเลยนะครับตัวนี้ครับ แตกร่อนท่อนเด่นแท่นเลยนะครับตัวนี้ครับ ขาลมนะครับตัวนี้ครับขัดบ่อยมากครับ ขัดหนุนบ่อยครับตัวนี้ครับ คาดว่ามีอ่างนะครับที่ ได้ยินนะเนาะเพราะว่าเสียง กลางๆ เปิดๆเลยนะครับตัวนี้ครับ กำลังจะถ่ายขนนะครับเนี่ยครับ ขันให้ฟังทุกวันนะครับตัวนี้ครับ นิ่งๆเลยนะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบตัวไหนนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าส่งก็เริ่มต้นจากห้าใบแดงนะครับ ค่าค่าส่งเนาะ ไม่รวมค่านกนะครับ <laughs> จะแยกเป็น นะครับค่าส่งเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้อุ้ย สุดยอดนะครับ เสียงเพราะมากครับตัวนี้ครับ ขันยูนเพราะๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับหนึ่งกุกนะครับ หนึ่งกุกเสียงกลางเปิดๆนะครับ ตัวนี้ครับ คาดว่ามีอ่างหลงหนึ่งคำนะครับ แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่สามตัวนู้นก็ มีสองตัวนะครับที่เสียงพอๆกัน มีตัวนี้นะครับ ในก็ตัวนู้นนะครับ แต่ตัวนู้นยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ยโอ้โห จวดจ้าดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝากติดตามช่องวุฒิขยายสายสองด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งนกนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกผึกนกชำนกพร้อมผึกนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ จะคลิปนี้ก็จะลาไปกับเจ้า นกชำนะครับ ยังไม่มีชื่อเนาะ โอเคครับ ก็ ท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม